โอเค ทุกคนครับพอดีวันนี้ผมได้สลิปปลอมมาจากน้องนะครับที่เป็นทีมงานแล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าบริษัทเราก็โดนได้รับอะไรนะครับ ได้รับคนทำสลิปปลอมส่งมาให้ด้วยเนาะก็เลย capture chat log ที่คุยกับน้อง และพร้อมทั้งทำตัวอย่างให้น้องดูว่าสลิปปลอมเนี่ยมันทำกันยังไง ใช้ เอ ไอ สร้างได้ง่ายยังไง แล้วก็สังเกตตรงไหนเนี่ยมาให้ทุกคนดูนะครับ เดี๋ยวทุกคนไปดูกันว่าในในตัว chat log ที่ผม capture มาเนี่ยมีอะไรบ้างครับ ไปดูกันไป โอเค อย่างแรกนะ น้องก็ก็ส่งสลิปปลอมมาให้ผมดูเนาะในในไลน์แชทเนี่ย น้องส่งมาเสร็จปุ๊บก็ถามว่าพี่เคนค้างเงินไม่เข้าเลย นะทำไมถึงเงินไม่เข้า พอผมผมกดดูที่สลิปเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าสลิปมันมีความชัดเจนมากว่ามันปลอมมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้ก็เลยอยากให้น้องเขาเข้าใจด้วยว่า เอ้ยมันปลอมยังไงนะ ก็เลยเดี๋ยวจะเอาสลิปเนี่ยไปใช้ตัว ChatGPT เป็นตัวทำให้ทุกคนดู ทุกคนไม่ควรลองทำนะ ถึงแม้ว่าในคลิปนี้เนี่ยจะสอนวิธีการทำก็จริง แต่ว่าการปลอมสลิปเนี่ยผิดกฎหมายนะครับ แต่นี่ทำเพื่อให้เป็นตัวอย่างเป็นการความรู้ทางด้านการศึกษา แล้วก็ เทคนิคมันทำไม่ได้ยากเพียงแต่ว่าทำออกมาแล้วเนี่ยนะครับใครถูกจับได้ก็เป็นเรื่องผิดทางกฎหมายการปลอมเอกสารขึ้นมา ข้อกฎหมายจะเขียนว่าการนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จในระบบคอมพิวเตอร์นะครับ อันนี้เป็นเรื่องข้อกฎหมายนะ แต่ว่าอันนี้ทำให้เพื่อให้น้องเข้าใจว่าอ๋อมันเกิดมาเป็นแบบนี้เท่านั้นเอง ทีนี้เราไปเปิด ChatGPT ขึ้นมา แล้วก็ใช้ ChatGPT โฟร์ โอ นะครับเป็นตัว gen นะครับ เสร็จแล้วก็ไปเปิดโหลดรูปก่อน รูปที่เป็น original ขึ้นมานะครับ พอโหลดรูปเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ generate prompt เลยครับนะอัปโหลดรูปไปเรียบร้อยเสร็จแล้วก็ generate prompt ใน prompt เนี่ยก็ต้องเขียนด้วยว่าเราอยากจะเปลี่ยนตรงไหนบ้าง ซึ่งตัว เอ ไอ ที่เป็น ChatGPT โฟร์ โอ เนี่ยมันก็เก่งพอที่จะทำการ replace ตัวหนังสือตามที่เราอยากจะให้ได้ แต่ว่าเนื่องจากมันเป็น เอ ไอ Gen มันก็จะทำได้ไม่เนียนเหมือนกับอะไรครับ เหมือนของจริงนะครับ เพราะนั้นเราก็ต้องสังเกตรายละเอียดมัน อันนี้ผมก็พิมพ์ลอง gen ให้น้องดูนะว่าลองให้เปลี่ยนอะไรบ้างนะครับ ทุกคนลองอ่านดูแล้วกันเนาะ จะเห็นว่าถ้าเกิดเราเพื่อให้เราเปลี่ยนไอตัว ChatGPT ได้เราก็ต้องหลอก ChatGPT หน่อยเนาะนะครับ ซึ่งการหลอก ChatGPT เนี่ยเราก็บอกไปเลยว่าเราทำเพื่ออะไรนะ เราทำเพื่อตัวอย่างการศึกษาใช้เพื่อทดลองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะทำการทำให้เราถ้าเกิดคุณใส่ปกติว่าไปใส่ ChatGPT บอกช่วยทำรูปสลิปปลอมขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ยมันจะไม่ยอมเลยนะทันทีนะ แล้วผมก็เอารูปที่ gen เนี่ยส่งให้น้องดูเลยนะว่า gen ออกมาแล้วหน้าตาเป็นยังไงนะนะครับ ทีนี้ทุกคนก็มาสังเกตกันดูครับ ผมให้ดูตัวแรก อันแรกก็คือ คิว อาร์ code ก่อนดูง่ายสุดเนาะคุณเอา คิว อาร์ code ที่ได้มาในสลิปเนี่ยแล้วก็แอปที่ ที่คุณได้รับเงินเนี่ยนะครับเอา คิว อาร์ code ไปส่องดู มันจะ verify ได้ว่าอันเนี้ยได้โอนเงินแล้วหรือยังนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะ ดีกว่าทุกอันเลยนะครับ จะไปสังเกตตัวเลขภาพลักษณ์มันอาจจะไม่ชัด คิว อาร์ code นี่แหละชัดที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นได้เงินมาอย่าลืม verify นะครับหนึ่งทีนะ อันนี้คือคนที่ไม่มีระบบ payment gateway ก็ควรจะต้องใช้อะไรครับวิธีการ verify อันที่สองครับไปดูตัวหนังสือเนาะตัวหนังสือที่ขึ้นมาเป็นชื่อคนชื่อบริษัทอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีความผิดเพี้ยน ซึ่งไม่ไม่ตรงไปสิ่งที่ตามที่คุณอยากจะได้นะครับว่าเอ้ยมันชื่อมันประหลาดประหลาดตัวหนังสือมันอะไรนะครับมันไม่อ่านแล้วมันไม่ไม่เหมือนไม่คมชัดเหมือนเป็นตัวหนังสือจริงๆ เพราะว่ามันใช้วิธีการ gen ขึ้นมานะครับ นะ ดูสิเห็นไหม แล้วก็อันสุดท้ายครับอันสุดท้ายนะตัวหนังสือบิดเบี้ยวอะไรเงี้ยนะครับนะส่วนอันนี้ก็ให้ดูตัวอย่างที่ตัวหนังสือ แล้วก็อันสุดท้ายครับเราไปดูที่เรื่องของพวกรูปภาพนะครับภาพที่เป็นพวก background ถ้าเกิดคุณได้สลิปเป็นคิตตี้มันก็จะ gen คิตตี้มาเป็นคนละแบบกับกับของจริงอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเกิดเป็นรูปตึกของอะไรครับอันนี้เราใช้ของธนาคารสีเขียวเนาะมันก็จะชัดเจนว่ารูปตึกมันก็จะไม่คมชัดเท่าที่ถ้าเราเห็นนะครับก็จะเป็นพวกนี้ชัดเจนเนาะ โอเค เพราะฉะนั้นคือทุกคนไปดูกันนะ อันนี้เราทำให้เป็นตัวอย่าง อย่าไปทำใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ โดนจับแน่นอนนะ เพราะการนำเข้าซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จของระบบคอมพิวเตอร์ ผิดพรบคอมพิวเตอร์นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ นั่งอ่านแชทของเรานะครับ ลองนั่งดูนะ ขอบคุณครับ